สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม 0813655997 081 6055237 นะครับและอีกเบอร์นะครับผม 098-6232342 นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นKubotaL4018 นะครับมาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับผม และมีผานหลังให้ครับผม มาดูตัวรถรอบๆกันครับ รถเดิมๆแห้งๆครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผม ดอกยาง4เส้นยังแน่นๆอยู่นะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี61นะครับ ดูข้างหลังครับผม สวยๆครับคันนี้ เกียร์ดี เกียร์ดีเครื่องดี 4D ไฮดรอลิกดีนะครับผมคันนี้ สวยๆครับงานไร่งานนาเราจัดให้ได้ครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถแทรกเตอร์ 4018 นะครับผม L4018 คูโบต้านะครับผม คันนี้มาในราคาเพียงแค่ 465,000 บาทครับผม จะส่งฟรี300กิโลแรกนะครับผมและค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับผม ในช่างสตาร์ทขับให้ดูนะครับผม เอาขับเลยครับช่าง ไฮดรอลิกดีครับผม เครื่องนิ่มๆ ติดง่ายๆครับ เบรกดีๆอยู่ๆครับผม ขับเคลื่อน4ล้อสวยๆครับโฟ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม อย่าลืมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ หรือมาติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นก็ได้หรือกดเพจ ทักเพจร้านมาก็ได้นะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอขอบคุณครับ